ขอบคุณค่ะ <coughs> ใครดูใครส่งหมีอุ้มใจมาพิมพ์หน้าชื่อให้ด้วยนะคะ รัดคิวมา เปล่าครับผมถามเรื่องการเงิน หมอตอบเรื่องการงาน การเงินก็ขึ้นมาเหมือนกันค่ะคุณฮิม การการเงินก็จะเป็นอะไรที่ยังต้องเก็บเงินแล้วก็ประหยัดอยู่ ยังเป็นอะไรที่ต้องหมุนหมุนไปทรงๆนะคะ ยังไม่ได้แบบการเงินยังไม่ได้ดีดั่งใจเรามากนัก เสียงกลค่ะ สวัสดีนะคะ ยี่สิบเหรียญใช่ค่ะ พี่ต้อง พี่ต้องถามว่า การเงินใช่ไหม การเงินพี่ต้องเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ อือฮึ โอเค เราคิดเราอาจจะเครียดคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ว่ามันจะดีนะคะ การเงินเดือนนี้ ดีค่ะ สิบเหรียญ พี่ต้องเองก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็มีฐานะการเงินพอสมควรเลย อืม แต่มีไพ่ผู้หญิงเข้ามาด้วย <coughs> อืม ถามว่าดีไหมก็อาจจะดี ก็ดีค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรามากนัก เราอาจจะเครียดเกี่ยวกับการเงิน อาจจะ คาดหวังเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ว่าแต่การเงินเดือนนี้โอเคเลยนะคะ แม่หมอน่ารักจังขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ใครส่งหมี่มา <coughs> ไม่ไม่ดูใช่ไหมคะ ส่งเฉยๆมิ้นยังไม่ขึ้นนะ น้ำหอม คุณมีใครสตาร์ทเครื่อง เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ โลกที่เขาไม่รักต้องทำไง <laughs> ทำใจนะคะอันนี้ <laughs> หนูก็ต้องทำใจเหมือนกัน น่ารักจังค่ะขอบคุณค่ะ ชุดหมอน่ารัก คุณมีคำถามไม่ขึ้นค่ะ จะถามว่าดวงผมมีวาสนาเป็นแฟนแม่หมอบ้างไหม คุณมีคำถามไม่ขึ้นนะคะ พิมพ์มาใหม่ ทุกคนค่ะ ฝากขอจอขอใจให้หน่อยนะคะ การเงินคุณมิกเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ <coughs> การเงิน อ่ะแป๊บนึงนะ หามาได้เท่าไหร่ก็มีเรื่องให้หมด โอเค ฝากขอจอเข้าใจแชร์ไลน์หน่อยนะคะ การเงินคุณมิกเป็นยังไงบ้างคะ ทำไมทุกคนชอบถามว่าใครกรน อยากรู้ การเงินเหนื่อยมากจริงๆคุณมิก หามาได้เท่าไหร่ก็ออกไปจริงๆ เพราะว่า มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบเครียดมากๆ ไม่ได้ดั่งใจเรามากๆ เราเองก็พยายามหาเงินมากๆเลยนะ เหนื่อยมากค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ไหนขอคำแนะนำให้คุณมิกหน่อย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะคุณมิก ขอแค่เราแบบ ตั้งใจทำงาน แต่ไพ่ผู้หญิงขึ้นเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าแบบว่าเราเสียเงินให้กับแบบเกี่ยวกับผู้หญิงด้วยไหมหรือยังไงนะคะ แต่มันขึ้นมาหนูก็อ่านตามหน้าไพ่เนาะ แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเพราะว่าเราเป็นคนเก่งขยันตั้งใจทำงานนะคะ มันจะเป็นผลดีกับเราเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เราอาจจะเหนื่อยสักหน่อย อืม แต่มีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วยนะคุณมิก ขอให้เราตั้งใจ ถ้าเหนื่อยก็แบบพัก แล้วก็อะไรที่ไม่สมเหตุสมผลก็อย่าเพิ่งใช้มันก็ได้ค่ะ ใช่เลยโดนเอาเปรียบบ่อยเพราะใจดี ใช่ คุณเป็นคุณมิกเป็นคนใจดี ขอบคุณครับ ยินดีค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ฝากเขาจอเขา แม่หมอคะว่าไงคะ เรียกแม่หมอทำไมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมีค่ะ <coughs> ตอนนี้คิวว่างนะ คืนนี้สวยมาก แล้วคืนอื่นนะคะ ได้มาดูเปล่า แปลว่ามาดู <coughs> คนชมทุกวันเลย ไม่เบื่อเหรอคะ ชมทุกวันเลยไม่เบื่อเหรอ ชุดสวยมาก แล้วคนนะคะ การงานที ส่งยี่สิบเหรียญนะคะ เจอแม่หมอปุ๊บ ถามต่อไม่ถูก <laughs> ทำไมอ่ะ พี่ๆฝากขอใจหน่อยนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ